สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ## EP ที่ 597 ค่ะ เรื่องราวของ Beauty Blogger สุดสวย คุณบิววราภรณ์ที่เหมือนเป็นคนชีวิตติดคอนเทนต์น่ะมีเรื่องให้ปวดหัวอีกละ รอบนี้เป็นเรื่องราวของ FC คนหนึ่งที่เธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็น FC ตัวตึงของคุณบิวเลย แต่ว่าตอนนี้ชีวิตเดือดร้อนมากขอยืมเงินหน่อย 150,000 บาท แต่พอคุณบิวไม่ให้เนี่ยก็มาหาคุณบิวถึงหน้าบ้านเลย มีการส่งรูปตอนตัวเองกรีดแขนมาขู่ที่พีคที่สุดก็คือแฟนของ FC คนนี้พยายามจะแจ้งความคุณบิวด้วยนะคะอ้าวแต่ว่าเราเป็นฝ่ายไปหาเขาถึงหน้าบ้านไปบุกรุกบ้านเขาแต่ว่าเราจะแจ้งความเขาเนี่ยนะและอีท่าไหนเรื่องราวมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้ละเนี่ยเราก็ไปฟังทั้งหมดกันใน #บิววราภรณ์ค่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวมันเริ่มมาจากการที่คุณบิวตั้งครรภ์ค่ะ ซึ่งก็เป็นข่าวดีของแฟนๆเนาะจากนั้นคุณบิวก็ประกาศว่าตัวเองเนี่ยจะมีการจัดงาน Gender Reveal หรือว่างานประกาศเพศของลูก ว่าน้องที่อยู่ในท้องเนี่ยเป็นเพศอะไรนะคะ โดยจะจัดในวันที่ 9 เดือน 9 นี้แหละ งานนี้คุณบิวเชิญแต่คนสนิทเท่านั้น แต่ก็บอกว่าให้แฟนๆเนี่ยรอดูติดตามสตอรี่หรือว่า TikTok ได้นะ เพราะคนในงานก็น่าจะลงสตอรี่กันรัวๆ แต่หลังจากประกาศไปไม่กี่วันค่ะ ในวันที่ 8 เดือน 9 ก็คือ 1 วันก่อนงานของคุณบิวเนี่ย ผู้ช่วยของคุณบิวเนี่ยได้รับข้อความจากคนคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็น FC นะคะ ส่งมาในแชทเป็นสแปมเลย 70 กว่าข้อความ บอกว่าตอนนี้เราเป็นหนี้อยู่ 150,000 บาท เนื่องจากรถพังต้องเอารถไปซ่อม จากนั้นคอมพิวเตอร์ก็พังอีก เราไม่มีทางออกเลยตัดสินใจไปกู้นอกระบบ 130,000 บาท ดอกเบี้ยเดือนละ 20,000 ก่อนที่จะส่งภาพตัวเองกรีดข้อมือมานะคะ แล้วก็บอกว่าเราขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะคุณบิว ก็คือจะมาขอยืมเงินคุณบิว 150,000 บาทนั่นแหละ ซึ่งในความเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วอ่ะวิธีจัดการเรื่องนี้ที่ดีที่สุดคือปล่อยไป แต่เคสนี้มันไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะว่าพอ FC คนนี้เห็นว่าทางคุณบิวอ่านแล้วไม่ตอบอะวันถัดมาหรือวันที่คุณบิวจะจัดงานรีวิวเพศลูกตัวเองเนี่ยเธอคนนี้ก็ได้นั่ง Grab มาหาคุณบิวถึงบ้านพร้อมกับขนเอกสารมามากมายเลยนะ แต่ว่าในขณะที่กำลังจะเข้าไปในบ้านค่ะ ได้เจอแฟนของคุณบิวซะก่อน คุณธนินแฟนคุณบิวก็เลยถามว่าเธอเป็นใครแล้วมาทำอะไร FC คนนี้อ้างตัวว่าได้นัดคุณบิวไว้มาคุยเรื่องเงินกู้แล้วก็ทักทายกับน้องสาวคุณบิวเหมือนรู้จักกันมานานค่ะ แต่ว่าคุณบิวไม่รู้เรื่องไง น้องสาวคุณบิวก็งงเหมือนกันว่าคนคนนี้เป็นใคร ฉันรู้จักเธอมาก่อนเหรอ ก่อนที่คุณธนินจะนึกได้ค่ะว่าวันก่อนเนี่ยคุณบิวพูดถึงเรื่องว่ามีแฟนคลับทักมาขอยืมเงิน แล้วก็มีการส่งรูปกรีดข้อมือมาให้ด้วย คุณธนินคิดว่าน่าจะเป็นแฟนคลับคนเดียวกันนั่นแหละ ก็เลยขอให้เขากลับไปก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ที่บ้านจะมีงาน แต่เธอยืนยันว่าจะไม่กลับจะต้องขอพบคุณบิวให้ได้ก่อน จนคุณธนินต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของชีวิตผมนะ เธอก็บอกว่าทราบค่ะทราบค่ะ สุดท้ายนะคะ เธอก็เลยไปปักหลักรอคุณบิวที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้านค่ะ และถึงแม้งานจะจบทุกคนจะกลับบ้านไปแล้ว แต่เธอก็ยังไม่กลับก็ยังรอคุณบิวอยู่แบบนั้น คุณบิวก็เลยต้องโทรเรียกตำรวจให้มาจัดการนะคะ คุณบิวบอกว่าผู้หญิงคนนี้แจ้งว่าเป็น FC ตัวยงของคุณบิว แต่จงใจมาในวันที่คุณบิวมีงานสำคัญในชีวิต ถ้าเป็น FC จริงๆ ก็ไม่น่าทำกันแบบนี้เลย ต่อมาพอตำรวจมาถึงก็แจ้งให้ FC คนนี้กลับบ้านไปค่ะ เรื่องมันก็เหมือนจะจบเนาะแต่มันไม่จบค่ะ เพราะว่ามีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาในมือถือคุณบิว แล้วก็ต่อว่าคุณบิวนะคะ เธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้คิดจะมาทำร้ายคุณบิว แต่คุณบิวมาทำร้ายเธอขนาดนี้ คุณไม่เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันสักนิดเลยเหรอ เธอเนี่ยอุตส่าห์ขนเอกสารทุกอย่างมาให้ดูหมดเลย การที่เธอมาบ้านคุณบิวได้ในวันนี้ก็เพราะเธอยืมค่ารถคนข้างบ้านมา แล้วก็ไม่มีเงินกลับด้วย คุณบิวไม่ยอมช่วยเลย แต่กลับแจ้งตำรวจทำไมต้องแจ้งตำรวจด้วย เธอยังไม่ทันทำอะไรคุณบิวเลยสักหน่อย และเรื่องวันนั้นก็จบไปค่ะ ก็คือเธอคนนี้ก็เดินทางกลับบ้านไปเนาะ ในระหว่างที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวคุณบิวแล้วก็ตัวน้องสาวของคุณบิวก็มีการอัปเดต story อัปเดตสถานการณ์อยู่เรื่อยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะในความรู้สึกคุณบิวอะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะ เธอก็เลยอัปเดตไว้ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น 1 2 3 4 รู้สึกกลัวมากเลยรู้สึกตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยอะไรแบบนั้น แฟนๆของคุณบิวก็รู้เรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ไปตามหาตัวกันว่า FC คนนี้เป็นใคร และชาวเน็ตก็สามารถขุดกันจนเจอค่ะ โดยสาเหตุที่ขุดเจอเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณบิวอะลงภาพแชทแล้วคุณบิวไม่ได้ปิดชื่อเนาะ แล้วก็มีการลงคลิปวิดีโอตอนคุยโทรศัพท์กับเธอคนนี้ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เบอร์แล้วก็ชื่อเนี่ยหลุดไป โดยเขาพบว่าเธอคนนี้เป็น FC ที่ชอบดูไลฟ์คุณบิวมากๆ เป็นเสาหลักของครอบครัว เคยมีงานมีการแต่ตอนนี้ตกงานไม่มีเงินหาทางออกไม่ได้ ก็เลยบุกไปที่บ้านคุณบิวเพื่อขอยืมเงินค่ะ ประเด็นมันอยู่ตรงที่พฤติกรรมการไปบุกบ้านคนอื่น เพื่อขอยืมเงินมันไม่ได้น่ารักสักเท่าไหร่เนาะ ยิ่งไปในวันสำคัญของเขาด้วย ชาวเน็ตที่เห็นชื่อเห็นเบอร์โทรศัพท์จากสตอรี่ของคุณบิวก็เลยโทรไปต่อว่าเธอคนนี้กันอย่างหนักหน่วงค่ะ และตอนนี้รูปของเธอกับแฟนก็ถูกขุดมาลงทวิตด้วยนะ ตอนแรกเนี่ยช่อง 8 ได้โทรไปสัมภาษณ์เธอคนนี้ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ลบไปแล้วไม่ทราบว่าทำไมนะคะ เนื้อหาบางส่วนของการสัมภาษณ์ก็คือ เธอบอกว่าตอนนี้โซเชียลมีเดียไปไกลมาก มีคนโทรหาเธอวันละประมาณ 200-300 สายไม่หยุด เราแค่อยากเจอคุณบิวเพราะเราเป็น FC วันนี้เราอยากเจอเพราะเราจะได้จัดการอะไรหลายอย่าง ตอนนี้เรื่องมันไปไกลมาก กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากเข้าไปขอโทษคุณบิว แต่การที่คุณบิวเอาเบอร์กับภาพเราไปลงแบบนี้ก็ทำให้เราเสียหาย และตอนนี้กำลังปรึกษากับทนายอยู่ ส่วนด้านแฟนหนุ่มของ FC คนนี้ค่ะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยแฟนของเขาป่วยที่ทำไปแฟนของเขาคงรู้เท่าไม่ถึงการ วันที่เกิดเหตุตนออกมาทำงานก็เลยไม่รู้เรื่อง ตอนนี้มีการปรึกษากับตำรวจแล้วว่าข้อมูลของแฟนตนหลุดไปจากคลิปที่คุณบิวลงทั้งหมด และต้องให้คุณบิวลงคลิปแจ้งข่าวให้เข้าใจด้วยว่าข้อตกลงระหว่างตำรวจกับเราทั้งสองฝ่ายคืออะไรกัน จากคลิปสัมภาษณ์ที่ออกไปเนี้ยหลายคนก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเป็นฝ่ายไปบุกรุกบ้านเขาก่อนนะ คนที่เริ่มเรื่องเนี้ยคือคุณแต่ตอนนี้คุณกลับจะมาฟ้องเขาเนี่ยนะ แล้ววันต่อมาก็คือวันนี้ค่ะ ทางฝ่ายแฟนหนุ่มของ FC คนดังกล่าวเนี่ยได้โทรติดต่อมาที่น้องสาวคุณบิวอีกครั้ง และแจ้งว่าอาจจะมีการฟ้อง PDPA เนื่องจากข้อมูลส่วนตัวของฝ่ายหญิงเนี่ยถูกเปิดเผยมาจากฝั่งคุณบิว ตอนนี้ไปคุยกับตำรวจมาแล้ว แล้วก็ย้ำว่าถ้าเข้าข่าย PDPA เนี่ยเรื่องน่าจะยาว แต่ว่าเวลาเขาคุยอ่ะเขาก็คุยแบบสุภาพนะ ไม่ได้ใช้น้ำเสียงกระโชกโคกฮากอะไรแบบเนี้ย แต่ทางด้านฝั่งน้องสาวคุณบิวค่ะ เขาก็งงว่าจะฟ้องอะไร คุณบอกว่าข้อมูลแฟนคุณที่มันควรจะเป็นส่วนตัวตอนนี้มันไม่เป็นส่วนตัวแล้ว แล้วข้อมูลบ้านของคุณบิวอ่ะคุณไปเอามาจากไหน แฟนคุณรู้ยันที่อยู่บ้านของพวกเราแล้วบุกมาถึงบ้านเลยนะ ถ้าตอนนั้นพี่ธนินไม่อยู่เธอคนนั้นก็อาจจะบุกเข้าบ้านไปแล้วด้วยซ้ำส่วนเรื่องว่าที่อยู่ของคุณบิวเบอร์โทรศัพท์ของคุณบิวหลุดไปได้ยังไงเนี่ยเจ้าตัวก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านโซเชียลมีเดียมองว่าเรื่องนี้น่ากลัวมากค่ะ ไม่มีเงินใช้ก็เลยทักไปขอ influ ที่ตัวเองชอบ ส่งข้อความไปสแปมเขาพอเขาไม่ให้ก็ส่งรูปกรีดข้อมือไปขู่ บุกไปถึงบ้านในวันที่เขามีงานสำคัญ อันนี้เป็น FC แบบใดอะที่สำคัญคือเขาไปทราบที่อยู่ของคุณบิวมาจากไหน อันนี้ควรจะต้องสืบให้ได้เพราะมันอันตรายกับตัวคุณบิวมาก และทำไมถึงคิดว่านี่ของตัวเองคนอื่นจะช่วย ถ้าป่วยก็ควรจะไปรักษา บอกว่าสำนึกผิดแต่ขู่ว่าจะฟ้อง PDPA ตลอดเวลา อันนี้คือสำนึกผิดกี่โมงอะอันนี้ก็คือความเห็นของโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่ก็คือมองว่าสิ่งที่ FC คนนี้กระทำอ่ะมันไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกแล้ว แต่คุณจะมาเรียกร้องหาความถูกต้องตอนนี้เหรอ มันไม่ตลกไปหน่อยเหรอ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในด้านกฎหมายเขาจะว่ายังไงอีกทีนะคะ จริงๆ จากสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าสาวคนดังกล่าวเขาป่วยจริง ๆ มันก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าเวลาคนเราป่วยเป็นซึมเศร้าสารสื่อประสาท การยับยั้งชั่งใจต่างๆ มันจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในสมองเราจะทำงานไม่ปกติ แต่มันก็เป็นหน้าที่ของคนที่อยู่ข้างๆตัวนั่นแหละ ที่จะต้องพาเธอคนนี้ไปพบแพทย์ และดูแลให้กินยาอย่างสม่ำเสมอ เคสเนี้ยจริงๆมันโชคดีมากนะที่จบโดยการที่ตำรวจมาแล้วก็ขอให้เธอกลับไปได้ แต่ถ้ารอบหน้ามันไม่ได้โชคดีแบบเนี้ยถ้าสมมติเขาบุกเข้าไปในบ้านได้ หรือมีเรื่องของอาวุธเข้ามาเกี่ยวข้องอะเรื่องมันอาจจะไม่ได้จบแค่นี้นะโอเคค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวชีวิตติดคอนเทนต์ของคุณบิวอีกแล้วนะคะ ก็ยินดีด้วยเรื่องน้องในท้องแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณบิวผ่านเรื่องนี้ไปได้นะ และเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปสรุป #สรุปดราม่าแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเนมนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้านะบ๊ายบาย